เหมือนใคร
ปางช้างมองช้างคาเฟ่ที่ขวัญใจไปอยู่
อ๋อ
ใช่สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
ดาราไหมคะ
ดาราเคยเป็นดารา
ดาราเป็นดาราด้วย
ชื่อลูกปัดค่ะ
คุณแม่ลูกปัด
Thailand Got Talent อ่ะรู้รู้จักเปล่า
แล้วก็ไม่ สวยไม่พอใจดีด้วย ใจบุญด้วยปอปอติดตามคุณแม่อยู่
เข้าไปได้ค่ะแม่เข้าไปได้ค่ะ
จริงเหรอ
ตายายพาคุณแม่ไปหาปู่หน่อย
ไม่กล้าหรอก
อันนี้ก็จะเป็นดวงดาวนะคะ
กลัวปู่
เป็นดวงดาว
แล้วดวงดาวตัวใหญ่มาก ดวงดาวจะเป็นไงบ้างดวงดาวน่ะ
ใช่ ดวงดาวก็เพิ่งตกงานมาจากระยอง
ตกงาน
ทำไมดวงดาวไม่ไปอยู่ที่นู่นน่ะ
ไม่เอาไปไหมคะ
นี่ไง แต่ว่าดุไหมอะ
แม่ ไม่ดุ
ไม่ค่ะ เขาก็เคยรับแขกอยู่
แท็กซี่ได้ไหมเนี่ย
เขาว่าเขาอยู่สวนสวน
ได้ค่ะเขาถนัดแท็กซี่
เขา
อะไร
ไปสิ
อยู่สวนสวนอะไรมาก่อน
สวนไหน
สวนอยู่แถวอ่าบางทอง
วังทอง
ระยองเหรอ
แถวอ่ากระทิงระยองพวกนี้ค่ะ
ใช่นะคะ
เนี่ยอยากได้ช้างไปอยู่ด้วยสักสิบเชือกห้าเชือกอะ
อืม
มีไหม
มาเลยบุญเหลือเร็วๆคุณแม่กำลังอยู่เร็วๆ
แขกอย่างนี้ล้นยาวอย่างนี้ช้างไม่พอ
ถึงไหนแล้วบุญเหลือ
ช้างไม่พอ
เดี๋ยววันหลังเราพาวันหลังเราไปเยี่ยมแม่ไหม เราไปดู
ไปเลยเอาช้าง
ได้มองช้างคาเฟ่
ไปดูแม่
เอาช้างไปเลยไม่ต้องเยี่ยมอย่างเดียวไปเลยได้งานเลย
ได้ได้ เออ
ก็เอาช้างไปส่ง
พาคุณแม่ลูกปัดนะคะ มาบ้านนะคะ มาหาปู่แม่แกนะคะ วันนี้วันเกิดปู่แม่แก ก็นะคะ มาเรียนเชิญคุณแม่นะคะ มาหาปู่
นี่
นี่นะคะ บ้านปู่
เก้าสิบสี่ปี
แล้วอ้วนอะไรขนาดนั้น
เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามปี
อันนี้ดวงดาวอันนี้ดวงดาวเขาจะชอบปู่
แล้วคือเราแตะเขาได้ไหมคะ
ดวงดาวแต่
เขาจะชอบคนแก่ คนมีสูงอายุค่ะ
อ๋อเหรอเป็นแฟนกันเหรอ
เป็นแฟน
ตอนนี้ปู่เขารักเด็กเขาก็เลยจะอารมณ์ฉุนเฉียวนิดนึงนะคะ
รักเด็ก ค่ะเนี่ยตอนที่เขาตอนที่บ้านเนี้ยเขาเขาพังเพราะว่าปู่เขาอารมณ์รุนแรงเขาเขาจับเขารีนะเขาแยกกันนะ
คุณแม่ลูกปัดขารับพังมิวมั้งคะพังมิวอยากจะไปอยู่ด้วย <laughs> พังมิว
มาสิเร็วมาเลย อยากตอนนี้อยากได้ช้างมากๆเลยค่ะ
ไม่ไม่ค่ะคือเราจับแยกกัน
นี่พาคุณแม่ไปดูหลายๆเชือกเนาะ
ใช่ไปดู
นะปู่วันนี้พาคุณแม่คนสวยใจบุญมาหานะปู่
ปู่จ๋า
ปู่แม่แกวันนี้วันเกิดปู่แม่แกนะคะโอ้วันนี้แบบ โชคดีแล้วก็บังเอิญมากเลย คุณแม่มาพอดีวันเกิดปู่แม่แกคุณแม่ลูกปัดนะคะณมองช้างคาเฟ่นะคะ คุณแม่มาตรงกับวันเกิดปู่พอดีเลย
อายุเยอะที่สุดนะคะเก้าสิบสาม
ปู่อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ปู่อายุเก้าสิบสามปีนะคะ ปู่ก็เป็นช้างเชือกแรกนะคะ ที่อยู่ร้านเรา
หรอ
เมื่อก่อนปู่อยู่ที่ป่าประมาณเป็นสิบปีเลยนะคะ เมื่อก่อนอยู่อยู่วังทะลุ ไม่มีบ้านไม่มีอะไรอยู่ในป่านะคะ พอดีแบบปอปอก็เลยชวนมาอยู่หน้าร้าน ทุกวันนี้ปู่ดูอ้วน
แม่น้อง
ฮะ
คนบักจริงไหม
โว้ย อะไรนั่น
เลยค่ะ
อ๋อมาดูคนหล่อ มาดูคนหล่อซอยมะม่วงนะคะ ซอยน้ำปลาร้าด้วยหรือเปล่า
โซ่แล้วปลดโซ่
น้ำปลาร้าด้วยใช่ไหม <laughs> แซ่บหลายนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกินด้วยกำลัง
คุณเบียร์คุณเบียร์นะคะหนุ่มหล่อมาจากมองช้างคาเฟ่คุณแม่ลูกปัด
ไม่เป็นไรไม่ต้องรอหรอกของตูนโอเค
แม่นี้และเทศกาลอะไรรุมกินของเขา
จ้ะ
อ่ะให้ให้ปู่หมื่นหนึ่ง
เย้เย้คุณแม่ลูกปัดให้ปูหนึ่งหมื่นคะแนนค่ะ เย้ ว้าวว้าวว้าว
ช่วยนะคะโอ้โห
คุณแม่คะคุณแม่ต้องมายืนเดี๋ยว
อันนี้บ้านเอียงแล้ว แต่คือว่าช่วยสมทบนะคะ
ใช่เพราะว่า ปู่เขาแบบ
สมทบทำบ้านให้ปู่ปู่ให้
ปู่เป็นช้างชราอายุเยอะที่สุดในเก้าสิบสาม
อันนี้คืออะไรคะคุณแม่
อันนี้คือของแถมจากหมื่นหนึ่ง
ปีนะคะเย่เย่นะคะ
ของแผนจากเงินเนี่ย
กินมะม่วง
กินมะม่วงเลิศเนี่ยบ้านคุณปู่พังแล้วนะคะสำหรับทุนนะคะทำบ้าน
คุณแม่นะคะ คุณแม่ลูกปัดช่วยปู่นะคะหนึ่งหมื่นคะแนนนะคะ สวยและรวยมากนะคะ คุณแม่ลูกปัด โอ้โหสาธุ แล้วก็ใจดีด้วยนะคะ ใจบุญด้วยใครได้ไปอยู่ด้วย โอ้โหคงจะแบบ เพราะว่ามีเจ้านายที่ดี มีเจ้านายใจดีเนาะเชื่อว่าช้างที่ไปอยู่นี่คงแบบ คงแบบว่าแบบโชคดีมากๆเลยเนาะเพราะว่ามีเจ้านายใจดีคนสวยด้วยใจดีด้วย อ่า บ้านไหนอยากจะไปอยู่กับคุณแม่ลูกปัด ได้เลยนะ ปอปอเชื่อว่าคงจะแบบโชคดีมากเลย เพราะว่าคุณแม่เขาใจดีมาก คุณแม่เขาใจดีมากๆเลย
ตูนมานี่ตูนมานี่ตูนมานี่ลูก
เราไม่ได้เตรียมสถานที่เนาะแบบ
ไม่เป็นไร
อุ้ยบักม่วงฉันพอดี
พอแล้วอยู่ตรงนี้ไกลๆหน่อย
<laughs> น้ำพริกฉันพอดี
ใจไม่ให้ดีเลย
มีช้างสามเชือกที่ติดต่อ ติดต่อปอปอมาได้เลยค่ะ น้องเล็ก ติดต่อเพราะว่าเราจะคุยกับคุณแม่ให้เนาะ
เอาลืมถ่ายคลิปด้วย จ้ะ ถ่ายคลิปให้ด้วยนะน้องแจ็คกี้
อ่ะคุณแม่
แม่คะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะ
ถ่ายคลิปให้หน่อยจ้ะ
อ่ะ ถ่ายรูปด้วยถ่ายคลิปด้วย
มันตั้งแต่แบบบ้านที่สี่แล้วเนาะ
กราบขอบคุณคุณแม่ลูกปัดนะคะ คุณแม่นะคะ เป็นเจ้าของปางช้างมองช้างคาเฟ่วันนี้คุณแม่มาที่ร้านก็เลยนะคะชวนคุณแม่มาทำบุญนะคะร่วมสร้างบ้านให้ปู่แม่แกของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดคุณแม่ด้วยช่างบังเอิญเหลือเกินเนาะคุณแม่มาถูกวันด้วยนะคะ คุณแม่ก็เมตตาทำบ้านให้ปู่ด้วยหนึ่งหมื่นคะแนนค่ะเย้ สาธุบุญค่ะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ คุณแม่ลูกปัดค่ะ คุณแม่เป็นเจ้าของปางช้างมองช้างคาเฟ่พัทยาค่ะ
จ้า มาอยู่ด้วยกัน้
เย กราบขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แข็งแรงแข็งแรงนะปู่นะ
ไปตอนนี้ทันไหมมาเด้อนะคะ
อ่ะรูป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 
เดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปหาไปตามบ้านนะคะ
จ้า
ยายบัวลอยน่าจะเดินไม่ทัน แม่จะอยู่ตรงนี้นานไหม
พี่เบียร์เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะมา
ใครอ่ะ ได้สิ
โอเคมาทันอยู่ยายเดินทันไหมอ่ะ
ไม่ถ้า
ก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้หรอ
แม่อยู่นี่แหละ
ไม่อยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวช้างเข้ามากินผลไม้
รีบมาเลยเพราะว่าช้างเขาจะมานี่กันเนาะ
อ๋อเหรอ
ให้คุณแม่ป้อนอยู่นี่เลยจะแม่จะได้ไม่ต้องเดินทางหลายบ้านไม่ได้ต้องเดิน
อ่ะได้ได้
ใช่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 เดี๋ยวดูหาอันนี้
ทางเหนื่อย โอเคนะคะใครอยากมามาได้เลย
แต่ก็ชอบนะชอบไปเดินดูไปเห็นอะไรเนาะ ไปเห็นลูกชงลูกช้างเมื่อกี้มีลูกช้างแล้วน่ารักมาก
พวกช้างเข้ามานี่แหละ น้องทองเอก
เหรอ
น้องตัวเอกเดี๋ยวก็เข้ามาค่ะ
เดี๋ยวเข้ามา น้องบูมไปไหนเนาะ
แม่
อ่ะลั่นมา
เอามาอะไร แล้วมาลัยปู่เราจะมอบกันตอนไหนยังไง
เดี๋ยวคอยเฮ็ด
ตอนหลังบอก
เรา
เขาไง
นี่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวคอยจัด ก็ไปให้แดงผลไม้เดี๋ยวจัดอันปูจะต่างหากอยู่ เดี๋ยวให้จัดผลไม้เดี๋ยวอันปูเดี๋ยวต่างหาก
โอเค
เดี๋ยวอัน
อ๋อ party starting มาดาม โอเค อ่า เวทบุญเหลือค่ะมาดาม อ่า เวทบุญเหลือค่ะมาดามพิง อ่า thank you มาดามพิงนะคะ Ten thousand for ปู่แม่แกค่ะ มาดามพิงก็ช่วยหนึ่งหมื่นคะแนนนะคะ
ว้าว เลิศมาก
มาดามพิงก็ช่วยหนึ่งหมื่นนะคะ
เลิศมากไหนดูสิล่ะ
ก็มีคุณแม่ลีลาวีลูกลักกี้หนึ่งหมื่นคะแนนมาดามพิงหนึ่งหมื่นคะแนน
เลิศ
คุณแม่ลูกปัดหนึ่งหมื่นคะแนน คุณพ่อภัยรัตน์สามพันคะแนน คุณแม่ฝ่ารุ่งสองพันคะแนน แล้วก็เอ๊ะ เมื่อวานคุณแม่สองร้อยคะแนนปะปอจดไว้ตรงไหนนะเมื่อวานคุณแม่ฝากไว้สองร้อยคุณแม่ท่านไหนเนาะในสมุด เมื่อเช้าบอกเหรอคุณแม่ท่านไหนเหรอเอออยู่ในสมุดกระเป๋าวางไว้ไหนนี่แหละ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เดี๋ยวปอจะถ่ายคลิปด้วยนะคะ แต่จำชื่อคุณแม่ไม่ได้สองร้อยเมื่อเช้า
ไหนไหนช้างที่อันนี้มายัง
คุณแม่ท่านไหนเนาะ
ร้านไหมที่ร้านมายัง
คุณแม่จ๋าเออใช่ คุณแม่จ๋าสองร้อยคะแนนค่ะ
แม่น้อง ช้างที่อยู่ร้านมายังนี่
มาแล้ว
แล้วก็ปล่อยกินเลยบอก ปล่อยตัวเลยปล่อยปล่อยกินเลย ตัวนี้ตัวจากตัวกับบึ้ง
ก็คือมากินนี่ต่อ มองจัดให้ยังงงอยู่เลยว่าจัดแบบไหน
จะจัดแบบนะตัวเตียงละตีจำไหมตัวเตียงละตี
เนี่ยเห็นไหมเขาใช้
เออ
จำ
เหล็ก อันนี้แล้วนะ
เออ
ปู่
ฝีมือปู่
ไอแอร์เตียงอยู่ลมเจ้าน่ะเพิ่มมันตี
โอเค
อยู่ได้ย่องอันหนกบูมเจ้า
เออเขากำลังเดินมากัน
แมนแมนแมน
ปู่ห้าร้อยคะแนนจากคุณแม่ไมเวค่ะ
เอ๊ะไหนมีปากกาบอก
อาภัยก็ได้ช่วยจดให้หน่อย
ปากกามีบอก
มีคุณแม่จ๋าสองร้อยคุณแม่ไมเวห้าร้อยมาค่ะคุณแม่ท่านไหน จะสมทบนะคะทำบ้านให้ปู่ของเรานะคะกราบเรียนเชิญค่ะ คุณแม่ เอฟ ซี ห้าร้อยคะแนนค่ะ เย้
เออกา
อาบูมไอ้บูมมาช่วยจดหน่อย
บอม ปากกามาเลยเร็วบอม
มาช่วยจดหน่อย
เห็นไหมคุณแม่ เห็น เห็นเห็นคุณแม่มาเขาก็เลยแบบทำบุญ
เย่เย่นะคะ มาค่ะ มาทำบุญร่วมกันนะคะ คุณแม่อาสร้างบ้านให้ปู่แม่แกของเรานะคะอายุเก้าสิบสามปีนะคะ
เอาเปิดเปิดเอาพี่ไม้
เดี๋ยวนะคะคุณแม่
ไม้มาเปิดช่องนี้สิ
เออมาเปิดช่องเร็วๆอ่าร่วมร่วมกันได้ปิดยอดวันนี้แน่นอน
เออจะได้ปิดยอด
คุณแม่ลูกปัดรอให้ปิดยอดกันนะคะกลับ อ่าเรื่อยๆเลยมาคุณแม่ค่ะมาค่ะ รับเรื่อยๆค่ะ
แม่
คุณแม่เจ้าภาพ
ธรรมชาติแท้เบิ่งเป็นธรรมชาติดีแท้
แม่เขาสวยเข้าใจดี
ไม่เขาธรรมชาติดีน่ะ
บารมีปู่แท้ๆใช่
ธรรมชาติ
คือบังเอิญมากที่คุณแม่ลูกปัดมาวันนี้น่ะ
ไม่แม่แบบไม่แบบไม่ขี้เดียดอะแบบ
โอ้ยก็อยู่อย่างนี้เนาะ
ไม่แบบหน้าตาแบบไม่ให้เนาะแบบ
จริงเหรอ อยู่อย่างนี้อ่ะ
เหมือนแบบ ถ้าสมมุติเราไปอันคาเฟ่นี้เขาจะรู้บอกว่าเราเป็นอันนี้หรือว่าแบบ มันไม่ใช่น่ะ ตอนเด็ก ยัง
อุ้ยอันนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ของที่ของปู่เหรอ
นี่ครับของปู่ครับ
ไหนของปู่เรื่องของพ่อปู่เหรอ
สบายเลยครับของปู่
เอาไว้เลยเออเขาบอกให้แม่เลย ให้ฟรีเลย
จริงเหรอ
ให้เลยครับ
โอ้ยปู่เขาตาใหญ่เขาใจดีอยู่แล้วเออถวายให้ปู่เลย
ไหนเปิดให้ไหนทำให้หน่อย
อ่ะรวมสร้างบ้านให้ปู่จากคุณแม่นี่สองร้อยคะแนนค่ะ เย้ จากคุณแม่มิว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนค่ะ เย้ ไหนคนจด
นะบอกว่า
ได้แล้วนะคะแม่ช่วยจำแป๊บหนึ่งกระเป๋าคอยญี่ปุ่นไหม
สมุดอยู่ไหน ไม่หาสมุด
คุณแม่เฟิร์นห้าร้อยคะแนนค่ะ เย้
นี่นี่เขียนได้
คุณแม่เฟิร์นนี่
นี่นี่
คุณแม่ลูกปัดจากมองช้างคาเฟ่มาเองเลยนะคะ
เลิศมาก
วันนี้ เดี๋ยวนะคะ คนจดจดไม่ทัน โอ้รัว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 
ร้อยพันหมื่นเอาแม่อะไรอีก
อ๋อได้ปิดแน่ๆเลย
แม่อะไร
คุณแม่จ๋าสองร้อย
แม่จ๋าสองร้อย
อ่า เดี๋ยวนะคะ คุณแม่นีเท่าไหร่นะแม่นี คุณแม่สวยมากใจดีด้วยนะคะ
สวยมาก
คุณแม่นีเท่าไหร่นะเมื่อกี้คุณแม่จ๋า
อันนี้อันนี้เลิศมากเลยเนาะ นี่ไม้อะไรนี่
เดี๋ยวแม่แม่เลื่อนก่อนนะคะ คุณแม่ไมเวห้าร้อย
อันนี้มันคัดลัดอีก
คุณแม่ไมเวห้าร้อยคุณแม่
แม่
เอฟ ซี ห้าร้อย
ไมเวห้าร้อย
อันนั้นยิ่งใหญ่ยิ่งเลิศ
คุณแม่นีสองร้อย
เอฟซี ร้อยแม่นี่สองร้อย
อย่างนี้อย่างนี้เท่าไหร่นะ
คุณแม่มิวสี่เก้าเก้า
แม่ แม่มีสี่เก้าเก้า
คุณแม่เฟิร์นห้าร้อย
แม่เฟิร์นแม่เฟิร์น
อันนี้ให้เอาแล้วไงขอบคุณแล้ว
โอเคนะคะ
ถามไม่เฉยอันนั้นน่ะ แต่เมื่อกี้อันที่ใช้อันไหนอันนี้ป่ะ
อ่า สามารถช่วยเพิ่มเติมได้ค่ะ
นี่เหรอ
สมทบ
อ๋อนี่เหรอที่ใช้เมื่อกี้
คุณแม่ลูกปัดหนึ่งหมื่นคุณแม่จ๋าสองร้อยคุณแม่นีสองร้อยคุณแม่ไมเวห้าร้อยคุณแม่ เอฟ ซี ห้าร้อยคุณแม่มิวสี่เก้าเก้าคุณแม่เฟิร์นห้าร้อยคะแนนค่ะ เย้
ตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้ว
เพิ่มเติมได้ค่ะ
ตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้ว
เพิ่มเติมได้นะคะ
ถึงเก้าชั้นไหมอันนี้ถึงเก้าชั้น
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ ยอดเท่าไหร่แล้ว
อ่าร่วมสมทบสร้างบ้านให้ปู่แม่แกของเราได้ค่ะ
เอาของเราเอาของแม่กี่อะไรอยู่ไหม
คุณแม่มิวสองร้อยคะแนนค่ะ
เก้า
เย้ จดจดคุณแม่มิวสองร้อยคะแนน มาค่ะคุณแม่ค่ะท่านไหนอยากจะเพิ่มเติมนะคะ ร่วมสร้างบ้านให้ปู่นะคะ
ให้ควานช้างอ่ะ
แม่แม่ร่วมช่วยกันท่านละร้อยสองร้อยได้นะคะ
ไอ้ชอบให้ป้อน
คุณแม่
อันนี้รัก
นี่นะคะ ยอดเหลือประมาณอ่าคุณแม่เน็ตสองร้อยคะแนนค่ะ
อันนี้อันนี้รักแล้ว
เย
อันนี้ของใครอ่ะ
้
แม่เล็กสองร้อยนี่นะคะ เราเขียนไว้อย่างนี้เลย
เขียนไว้อย่างนี้ก่อนเลยนะคะนี่นะคะ แม่เดี๋ยวค่อยลอก
จำปา
แล้วก็ถ่ายคลิปอีกทีนะ
จ้า
ตัวผู้ตัว
คะ
แม่แนทใช่ไหม
เมีย
อ่าคุณแม่อุ๋ยสองร้อยคะแนนค่ะ เย
ปัง้มาก
คือบังเอิญมากอะแม่ แม่มาวันนี้แล้วก็แบบ
เลิศจัง
คนดูเยอะมาก
ใช่ คนดูเยอะมากนะคะตามกัน
มาเลยมากันเยอะๆเลยค่ะ
มาค่ะ มาร่วมปิดยอดให้ปู่ได้นะคะ
นี่ เอาลูกกลับบ้านแล้วสอง
คุณแม่ชุติมาสองร้อยคะแนนค่ะ เย
ทำอะไรดีเนาะทำอะไรดีเนาะ
้ อยากเจอปู่จังมากค่ะ แม่เฟิร์นรอบหน้าคุณแม่ต้องมาพักกับปอปอเลยนะคะ
มา
ไอ้จองตัวเองก็น้องหาย
ขอบพระคุณค่ะแม่แนท
มามามา
มาเด้อแม่เฟิร์นนะคะ
ฮะ
มาหาปู่ได้เลยนะคะ
เปิดเลย
นี่นะคะบ้าน
เออ
ไม่ใช่ของผมนะของผมผมให้เลยนะครับของผม
อุ้ยขอบคุณ
เออ
อันอันนี้ของหมูปูครับของแดงๆปูครับของปูแล้ว
มากค่ะ อันนี้ของปู่อุ้ยได้แล้วดีใจมาก
ได้แล้วนะคะตาใหญ่ได้ให้ของดีคุณแม่นะคะ คุณแม่บอกคุณแม่ว่าคุณแม่ เอฟ ซี บอกว่าจะไปอุดหนุนคุณแม่ที่คาเฟ่อีกนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ว้าว
ทีมงานน่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณ
กลับกลับวันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ยังว่าเสียดาย
เดี๋ยวจะมาอีก
กิน แล้วทำกับข้าวกินดีกว่าไหมคะก่อนไปเอาปลาอะไรมาย่างส้มตำร้านปะ
ก็จะบอกว่าอย่าแม่อย่าเพิ่งกราฟอยู่คืนนึงอีก
กินส้มตำก่อน
ไม่ได้สิเพราะว่าน้องมี
ไม่ไม่เดี๋ยวเนี่ยเสร็จตัวนี้เราไปกินส้มแบบคือเดี๋ยวจะไปเตรียมที่บ้าน
แม่ก็ยังไม่ทานข้าวเลยเตรียมข้าวรอเลย
ยังไม่ได้ทานข้าว
ยังส้มตำ
ไปเอาไปเอาอันนี้ไปเอาไปเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้เพิ่นกินก่อนไม่
สั่ง เพราะเพิ่นสิกินข
เออ
นมส้มตำ
เดี๋ยวไปดูโฆษ
กินส้มตำเหรอ
แม่ก็จะไปหลายที่
โอ้ยปะตองไปแล้วค่ะเดี๋ยวมือล้าง
อ๋อคุณแม่พระพายสามร้อยคะแนนค่ะเย้นี่นะคะ สมุดโลโหเลขาของเรา
คิดอะไรได้
กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ คุณแม่พระพายสามร้อยมาค่ะ คุณแม่จ๋ามาร่วมสมทบสร้างบ้านให้ปู่ของเราได้ค่ะ
สนุกดีเนาะ
คุณแม่ลูกปัดได้ขึ้นโชว์ด้วยไหมคะมามาค่ะแม่ คุณแม่โชว์ด้วยเหรอ
เป็นบางครั้ง
เป็นโชว์อะไรอ่ะแม่
ก็เนี่ย
เอาคุณแม่ชวนเลยเหรอ
อ๋ออ๋อมีแฟนตาซีด้วย
คุณแม่อา
คือที่นู่นนะคะจะเป็นเขาเรียกว่าหมู่บ้านช้างพัทยา
ม่า
ตามในเพจตามในเพจมองช้างคาเฟ่
พี่ไม้ มาก่อน
แล้วก็จะเป็นพัชชาโชว์มันอยู่พื้นที่เดียวกัน
อ๋อ
มีทั้งช้าง
มีโชว์ด้วยจ้ะ
มีโชว์มีทั้งสวนสัตว์
โชว์ช้างโชว์
คาเฟ่
เดี๋ยวนะคะแม่นะคะแป๊บนึงนะคะ
ป้าติดตามแม่เขาอยู่ แม่เขาโชว์เปิดเองเลยค่ะ โอ้เก่งมากเลยป่ะป่านนี้ยายบัวลอยกำลังมาวิ่งมาแน่
เดี๋ยว
แม่มันคืออะไร
ๆเค้กอะไรนะผลไม้คุณแม่มาแล้วนะเอาผลไม้ผลไม้คุณแม่ลงที่ไหนบ้างจะไปตามบ้านอีกใช่ไหม
อาม่ายังเหรอพี่ไม้
ก็คือเอาผลไม้ลงเพิ่มให้ให้ช้างที่มากิน
ชื่ออาม่ายังเหรอ
อามายง
อามายง
แม่คะอามายง
มาค่ะคุณแม่จ๋ามาร่วมสมทบทำบ้านให้ปู่อีกได้ค่ะ
โอ้ยคุณแม่
จับ
จามบัวหนอทองนะคะ
ร่วมทำบุญกันได้นะคะ
ร่วมทำบุญกันได้ค่ะ
ไม่ว่ากันนะคะ
จุ๊บแจงอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
โมทนาบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพาคุณแม่ไปจุ๊บแจงต่อ
วันนี้กับคุณแม่ลูกปัดนะคะ
ค่ะ
ใครทำมาก็ขอให้ได้ไปร้อยเท่าพัน
พันเท่าเลยนะคะสาธุสาธุกับทุกท่านค่ะ
ส ร่วมสร้างสร้างเขาเรียกว่าสร้างบ้านให้คุณคุณปู่
คุณปู่แม่แก่อายุ
ใช่ไหมคะ
เก้าสิบสาม ปีโอเคจ้ะ
ให้ดูเสาบ้านนะคะ
คุณแม่เลย
โอ้โห จะล้มแล้ว
ฝีมือคุณปู่
วันนี้ใครอยากเอ่อช่วยนะคะ เป็นทำบุญนะคะ ช่วยกันทำบ้านให้คุณปู่นะคะ อายุ เก้าสิบสาม ปีนะคะ แล้วคือร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ได้ร้อยเท่าพันเท่านะคะ โอนแล้วค่ะ
คุณแม่ท่านไหน
คุณนี่ว่าโอนแล้วค่ะ ขอบคุณ
คุณแม่มาเวกราบขอบพระคุณค่ะ
นะคะ
โยนโยน
ลูกโยน
โยนแล้วโยน
เอาโยนเหรอโยนโอเคค่ะ โยนไปแล้วค่ะ โอเค
รับแล้วค่ะ คุณแม่ขอบพระคุณ
แล้ววันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญอย่างยิ่งก็คือ
ค่ะ
วันเกิดพ่อปู่ด้วย เก้าสิบสาม ปีค่ะวันนี้เลยนะคะ ร่วมทำบุญให้ให้บ้านพ่อปู่นะคะ คนเล็กๆคนละน้อยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่แรงศรัทธานะคะ